สวัสดีทุกคนด้วยครับ ผม ohmza ครับ วันนี้ผมจะไปเล่นเกม Poppy Playtime ให้คุณผู้ชมดูกันนะครับ กด Play ได้เลย ไป เมื่อเข้ามาก็จะมี chapter ให้เลือกนะครับ งั้นผม New Game ก่อนนะครับ เพราะยังไม่เคยเล่นเลย เขาบอกให้หาดอกไม้ครับผม เกมเริ่มแล้วนะครับ กดชิปวิ่งได้ครับ โอเค E เหมือนแบบกดคำสั่งครับ E กดคำสั่งต่างๆ ต้องไปหา puzzle ก่อนนะครับ กด E เปิดประตู โอเค ต้องหาดอกไม้ก่อน หรือ puzzle ก่อนดี ด่านค่อนข้างที่จะมืดนะครับ ข้างบนมีรถไฟ ถ้าผมลองไปกดปุ่มจะเป็นเขียวชมพูเหลืองแดงหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมไปลองดูก่อน เขียวชมพูเหลืองแดง เขียวชมพูเหลืองแดงนะครับ เขียว ต้องกด E น่าถูกต้องครับ ห้องต่อมา เก็บไอเทมได้ครับ นี่ไงเก็บมาแล้ว Grab Pack โอเคครับ ตามที่เขาแนะนำเลยนะครับ ก็คือสามารถแปะสวิตช์ของต่างๆ แล้วก็ Object ที่เป็นชิ้นเล็กๆ ประมาณนี้ครับ ซึ่งสามารถหยิบได้ ไปกันต่อครับ ผมคงต้องคานแล้วแหละ ไป ไม่ใช่ทางนี้ อาจจะต้องมีสวิตช์ให้กดหรือเปล่า นี่ไง ผมลองดูนะครับ เรียบร้อย แล้วกดคลิกออก ประตูไหนเปิดนะ อ๋อกระโดดไปได้ ลืม กระโดดไปได้ครับ เนี่ย เก็บได้หมด เอ้ย นี่ไง ตัวที่เจอในหน้าต่างเมนูครับ สวัสดี แท็กกันหน่อย ขอสำรวจพื้นที่ก่อนนะครับ ตรงนี้จะต้องใช้สีแดงด้วยครับงั้นผมต้องหามือสีแดงก่อน อันนี้ทางที่เข้ามาเจอตัวนี้ทักทาย ถ้าผมแตะตรงนี้ล่ะ ผมเจอทางเข้าแล้วเพิ่งเห็น เข้าไป ประตูนี้เปิดเนาะ ออก ปึ๊บ กด อ๋อผมเห็นอะไรบางอย่างครับ เก็บมา ได้กุญแจไปไขตรงไหนได้บ้าง เฉพาะเจ้าหน้าที่ เข้าไปครับ ถ้าจุดๆผมคิดว่าน่าจะเป็น แบบว่าเราสามารถสัมผัสได้ประมาณนี้ครับ แต่เราต้องทำการแก้ไข puzzle ก่อนนะครับ มือสีฟ้าผมลองกดดู ดึง เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับ มาต่อกันครับผมเพิ่มแสงไว้แล้วนะครับในเกม ปึ๊บ เหมือนเรามาแตะตรงนี้ใช่ไหม ไม่ถึงอ๋อ ไปกันต่อเลยครับตอนนี้ตุ๊กตาตัวสีฟ้าในช่วงแรกหายไปแล้วนะครับ ค่อยๆวิ่งไป มีมือครับมือเมื่อกี้ ค่อยๆเดินโอ้ ไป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  เมื่อกี้ผมเห็นมือสีฟ้าๆครับตัวตุ๊กตาเมื่อกี้แหละ ค่อยๆเดิน ผมลองดูนะครับ มีตัวนี้มาเก็บมาแล้ว ผมว่าต้องเดินลงไปข้างล่างแล้วล่ะ มีทางเดียว ไป อ๋อรู้แล้วให้เก็บแบบนี้ให้ครบทุกสีใช่ไหม หาเลยเมื่อกี้เจอ อันนี้อันที่3นะครับอันที่4เดี๋ยวผมต้องหาอีกอันหนึ่ง เจอแล้วครับอันที่4เก็บมาครับ ตั้งแล้ว ได้แล้วโหยกว่าจะได้ครับ โอ้ โอเคครับ นานมากเลยครับจากนั้นเอาที่เก็บมา4ชิ้นเนี่ย กด E หรือเปล่าใส่ให้ครบครับ เรียบร้อย กลไกนี้จะทำงาน อ๋อนี่ไงผมได้มาแล้ว มือสีแดงครับผม ผมลงไปเก็บเลยนะครับ ดูสภาพกล่องที่ต่อโอ้โห กด E โอเค อ่ะ ทีนี้ก็ไปต่อได้แล้วนะครับ ปึ๊บ แล้วก็คลิกขวานะครับ รอให้สแกน ประตูนี้จะเปิด ตอนนี้คือต้องบังคับ2อย่างครับคลิกซ้ายกับคลิกขวาเลยครับ แล้วก็ต้องคลาน ไปกันต่อครับ ทำไมมันเร็ว มีสวิตช์ให้กดครับ นั่นนี่ไง อ๋อคลิกซ้าย แล้วก็พาดมันมาพาดแบบนี้ ก็แตะ เริ่มคล่องแล้วครับ อันนี้ไม่ไปเองนะครับผมไม่ได้บังคับอะไรเลย ระวังระวังระวัง เตรียมรับมือครับ โอ้ ดูก่อนนะครับว่าเขาให้เราทำอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้มีทางวิ่งขึ้นไปนะครับ ทำไงครับ อ๋อดึงนี่ผมกดมั่วเนี่ย ออกมาเป็นเชื่อมต่อสายไฟแล้ว ดึงมาครับ แบบนี้เนาะ ตัวแท่งพลังงานอยู่ตรงนี้ ผมลองดูแล้วกันนะครับ เฮ้ยได้ ให้โดน เกือบได้แล้วเมื่อกี้ ใหม่ก็ได้แล้วครับกรึบ ดึงมา ต้องทำให้สั้นที่สุดแต่ตรงนี้ ไต่ราวกระโดดข้าม ดึงมา ทำการพาด มันไม่ใช่ พาดตรงนี้ก่อนครับ พาด แล้วก็พาดไป ชิดซ้ายให้สุดแบบนี้เลยครับได้แล้ว คลิกขวา โอเคนะครับปึ๊บ ตรงไหนทำงานครับ ต้องลงไปดูข้างล่างแล้วล่ะ อี นี่ไงนี่ไงเครื่อง ทำงานแล้วครับ ให้ไปทางไหนต่อครับ นี่ไง ลองใหม่ นี่แหละ ผมเปิดมาแล้วนะครับ อ๋อ ประกอบกันเป็นตัวนี้ครับ คือจะต้องเปิด สวิตช์ทั้ง3อันนะครับ นู่นครับเห็นแล้ว รอเลยประตูเตรียมเปิดครับผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะครับ มาแล้วครับ น้องตุ๊กตามาแล้ว เต็มตัว อ่ะ เก็บมาแล้วครับ อ๋อ มาใส่ตรงนี้กด E เหมือนเดิมครับเฮ้ย เอ้ย หนียังไงอะ เอ้า หนียังไงอะ เอ้ย เอาประตูอยู่นู่นเอ้ยอย่า หยุดเห็นประตูแล้วจุกไว้ก่อน เข้าแล้วไม่รอแล้วไปก่อน โอ้โห รอดรอดรอด ไปตามทาง เฮ้ยอะไรเฮ้ยโอ้โหเอ้ย นี่คือ GG เนาะ โอเค ต้องล่อมาก่อนมาดี ไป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  ฮึบ ไหล ไปตามทาง เลี้ยวขวาห้ามไปข้างหน้า ดอนอะไรอ่านไม่ทัน โน ไม่ทันแล้วต้องไปแล้ววิ่งมัวมากครับตอนนี้ ตามมาอยู่ปะ ห้ามหยุดอันตราย เอ้ย มายังไงอ่ะ เอ้ยมันมาใกล้มากอ่ะ เอ้าตาล เอ้ย control โหกดไม่ทัน แล้วต้องวิ่งใหม่ไง จำทางไม่ได้แล้วด้วย ไปทางขวา พอจำได้พอจำได้ ซ้าย กระโดดข้ามเอ้ยลง ไปต่อ เฮ้ยมันมาได้ไงเนี่ย คลานหมอบเอ้ยขวาก่อน เตรียมหมอบเลยนะ ก่อนไปก่อนไปก่อน นี่ไงหมอบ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  ไปอืออ๋อ ตามทางครับตามทาง ขวาขวาขวา เอ้ยไปขวาเอ้ยไม่ได้ไม่ได้กลับ เอาอยู่ไหน อุ้ยใกล้มากครับไปเร็ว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  เอาทำไมวิ่งช้า ต้องกระโดดเหรอ ไปดิ อ๋อนี่ไง เฮ้ย โอ้ย ไปต่อ ผมจำได้นะต้นคลิปให้เขาบอกให้หาดอกไม้เลยนะ เอ้า ไปกันต่อครับ ปึ๊บ หืม เออ เอา
You opened my case.
จบแล้วครับ chapter 1 ครับผม คือตอนหนีที่ผมกลัวจริงๆนะ ทำออกมาได้ดีเลยครับฉากที่ตัวตุ๊กตาไล่ล่าเอ้ย ฉากที่ตัวฟ้าไล่ล่าครับ จบไปแล้วครับสำหรับ Poppy Playtime ใน chapter 1 ครับ ถ้ามี chapter 2 มาครับผมจะกลับมาเล่นให้คุณผู้ชมดูกันอีกนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมครับเจอกันใหม่ในพีหน้า สวัสดีครับ